ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัวสองดอกสามจุดกำลังจะสองดอกสี่จุดหล่อๆครับผม ตัวนี้จะบอกว่ายังไม่ได้ยืนยันอะไรเลยสักอย่างนะครับ ทั้งเบอร์ก็ยังไม่ยืนยัน ทั้งนิวก็ยังไม่ยืนยันนะครับ ตัวที่สมบูรณ์สวยๆ ปืนวันหลายเดือนหน้ากาก ic อีกหลายเดือนมาดูรายละเอียดตัวละครกันดีกว่า ที่หกหมื่นห้า def สี่หมื่นห้า head เอ่อคิดเดห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ headshot สี่สามเปอร์เซ็นต์ครับหล่อๆร้อยสี่แสนเอ็ดครับผม ฉายานะครับผมฉายานี่ไอ้พวกที่ไม่จำเป็นนี่ไม่ทำเลยนะครับทำแต่จำเป็นนะครับผมนี่ครับลั่นกับระเบิดนะครับ ที่ต้องทำนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับผมคุมมีนี่ถึงนี่นะครับผมที่เหลือไม่ทำเลย ไม่จำเป็นไม่ทำเลยครับผม มาดูปืนนะครับผม อาร์คอีสปอร์ตสามสิบวัน เทพๆครับผมห้าสามสิบสอง หนึ่งสามสอง หนึ่งหนึ่งนี่ครับผมปืนโค้ดครับ มาเจออีกแล้ว ปืนโค้ดอีกหนึ่งกระบอก อาร์ค เอ สาม Couple Baker อีกสามสิบวันครับสี่วัน อาร์ค Skeleton สิบเอ็ดวัน อาร์ค พี บี ไอ ซี สองพันสิบหก สิบห้าวัน อาร์ค พี บี ที ซี สองพันสิบหก ยี่สิบเอ็ดวันครับผม คิดพีเก้าศูนย์ถาวร สี่สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สองสี่นะครับผมนี่ครับ คิส เอส วี Couple Baker ครับ คิดเทพครับผม คิดชมพูครับผม ปืนโค้ดนะครับ ยี่สิบสี่วัน หนึ่งวัน เจ็ดวัน นี่ครับ คิดจิ๋มครับ คิส เอส วี Demonic สามสิบวัน อันนี้ คิดดอลฟิน คิดปาโลไมสามสิบครับ คิดอันนี้ สิบห้าวันครับ พี บี ที สองพันสิบห้า สองพันสิบหก โอ เอ็น ลาดลับนะครับผม เจ็ดวัน คิด พี บี ที สองพันสิบหก อีก สามสิบเจ็ดวันนะครับผม นี่ครับ ดากูนอฟ ซี จี ครับสไนก็จะมีนี่ครับ เอ็น สอง สี่ อาร์ เอส หนึ่งวัน เอ็ก เอ็ม สองร้อยถาวรครับ เคเทควินไนบูสองสามวัน แท็กซี่ไลท์ที่สองสามวันครับ ซอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม เรมิงตัน อี ที เอ ครับ หนึ่งสามสอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด พี บี เอ ซี สองพันสิบหก สี่สิบห้าวันครับผม ของแม่งหลายเดือนมากครับ ปืนวันรวมๆกันหลายๆเดือนเลยครับผม เกียวปีศาจนะครับ สิบวันสามวัน ตามนี้เลย ตัวละครครับผม สิบสี่สิบนะครับผม นี่เอ้ย อันนี้ใช้งานอยู่นะครับผม สี่สิบกับยี่สิบแปดนะครับผม นี่ครับ หน้ากาก อืมกาลิน่าขาวสามวัน หน้ากากเทพครับผม เอ บี ไอ ซี สองพันสิบสาม ร้อยสามสิบเอ็ดวัน สี่เดือนกว่าๆ สี่เดือนครึ่งครับผม หล่อๆ เฉพาะหน้ากากก็พันกว่าแล้วเขาขายกันคนละสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบคูณสี่เดือนกว่าๆก็พันกว่าแล้วครับผม สามสาม สามสามสาม สามสามสามครับ ยี่สิบสี่หนึ่งเจ็ดครับผมหน้ากากเพชรหนึ่งวันห้าวันไอเทมครับผม สิบหกวันยี่สิบสี่วันยี่สิบสี่วันสิบเอ็ดวันห้าวันสิบหกวันเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงสิบหกวันครับกอดสิบ ยี่สิบห้าวันหนึ่งวันห้าชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสองชิ้น สามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันแปดชิ้นครับ สามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นครับเจ็ดวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันห้าชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสิบสามชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นครับ หนึ่งวันห้าชิ้นสามวันสองชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นครับ หล่อๆเลยครับผม ตัวนี้ขายราคา สองพันห้าร้อย โอนหรือ Wallet นะครับผมถ้า ทรู จะเป็น สามพัน ทรู นะครับ สองพันห้าร้อย โอนหรือ Wallet ครับแค่ของกับตัวนี้ก็โคตรคุ้มแล้วครับยังไม่ยืนยันอะไรเลยหล่อๆ